พี่เปิดในคอนก็จะทุกคนก็จะได้ฟังถ้าพี่เปิดในมือในมือถือพี่นะครับ เอ่ออยากได้โซนขาวก็ต้องลองถามพี่ถาดูนะครับ สวัสดีครับพี่ถาเอ่อใส่ลีหน่อย ไม่ได้ใส่ลีนานแล้วนะครับ หายไปไหนไม่รู้ นะครับผม spoil guest หน่อย guest แปลว่าอะไรครับ บ็อกแบ็กมานี่ มีตุ้ยแรปไหมไม่มีนะมีแต่ซีซ่าแรปหรือว่าเป็นแบบอย่างอื่นแรปอะไรเงี้ยนะครับผม อืม อายุใส่ยัง ไม่ต้องใส่อะไรค่ะรอแล้วขอใส่เสื้อผ้าหน่อยนะ ตุ้ยสลึอ๋อใส่ลีหรือยังเกือบอ่านผิดตกใจนะครับ ใต้ข้างหนูขอได้ไหมคะไม่ได้นะครับผม อืม พูดว่ายายหน่อยใจ อ้าวแล้วทำตามทำไม <coughs> กินแล้วยังทานแล้วครับกดบัตรเมื่อไหร่กด โซเอาแล้วครับ เออดีว่ะอันนี้ดีนะ น้องตุ้ยหรือพี่ไต่พี่ไต่เต็มสูบน้องตุ้ยมีบ้างเต็มร้อย อยากให้ร้องเพลง Day One ชอบมากเหมือนกันอยากไปดูคอนเสิร์ตพี่ปันนะครับ โอ้ย ไลค์ยูทีมอะไรดีเดี๋ยวค่อย เรื่องชุดธีมนะครับ แท็กไปเลยนะครับเลโก้แท็กไปเลยถามน้องนะครับ เลโก้มีผมเชื่อ ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่ามีถ้าอยากรู้คำตอบถามเลโก้เลยนะครับ ไลออนขึ้นคอนไหมขึ้นไม่ได้นะครับเป็นน้องเป็นม้า ถ้าเป็นแมวว่าอย่างเฮ้ยอะไรไม่ใช่นะครับน้องเสียงดัง เสียงดังโอ้ยวันนี้เสียงเป็นอะไรอ่ะ ตุ้ยใส่ชุดอะไรเป็นเป็นเป็นชุด ชุดเต้นอะ ชุดร้อง อย่าบอกอะไรวิลเลียม วิลเลียม ตุ้ย miss you ตุ้ย miss you like someone named ตุ้ย miss me or like you miss me or me miss you I love you It does real ตุ้ย Yes สโมเต ทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อเป็นฟิลเตอร์ ตกใจ Do you like Italy? Of course I like Italy. Fideo Criasa I like Italy so much. Teach me how to beatbox. You need to like uh, listen to the new song of LYKN, uh, foreground, and you like to follow every LYKN Instagram, every member, William Legona Hong Tui, and G M T V, of course, and Tas Tapon, Gang Zone for for them Instagram, every, every social media platform, TikTok. I love TikTok. I love TikTok.
There you have it. Sing May I please. May I ตัวตัวขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เอ่อแปดร้อยห้าสิบหกจุดห้าสี่สองล้านเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้โตขึ้น ตุ้ยทำไมถึงชื่อตุ้ย เพราะว่าเราคนเท่ชื่อตุ้ยกันนะ Yeah, from Russia. Hi from Russia. ตุ้ยมีโหนสลิงไหมเออเป็นสลิงจิงโจ้นะครับ ลามปามหน่อยไม่ได้นะครับ มันจะเกิดการแบบฮาราจูกุเกิดขึ้น ไม่ได้มันพิมพ์ลามปมลามปามหน่อยไม่ได้อ๋อเพลงใหม่ โทษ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 กระปุกใส่ซีอยากเป็นแวมไพร์จะเป็นน้องตุ้ยหรือพี่ตุ้ย ถ้าทุกคนอยากเป็นอะไรผมก็เป็นนั่นแหละค่ะ ตาข้างซ้ายมองเห็นไหมมองเห็นนะครับ แต่ว่าหลับอยู่ตลอดเวลา มันจะได้ไม่เปลืองพลังงานนะครับ พูดไปเรื่อย ทุกคนละแม่ตุ้ย ตุ้ย play Valorant with me. Uh I never play Valorant like three months, I think, or so long. The last time, I think with with น้องคีนอะ very very oh very long time. Yeah, now I just play some music stuff and like F C Online. I think the foot is a football game. It's a football game. เนี่ยก็เป็นซะอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วรักไหมเดี๋ยวโชว์เดี่ยวก็น่าจะ เอ๊ไม่รู้จะ spoil ไงเลยคือแบบเดี๋ยว น่าจะยังก่อนแบบโชว์เดี่ยว น่าจะเป็นแบบ น่าจะยังก่อนแบบยังไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเงี้ยอาจจะแบบบอกเพื่อนชื่อโชว์โชว์เดี่ยวอะไรเงี้ยประมาณนั้น I sing for girl like the first part of our life. If you want to see, you type ตุ้ยหล่อง่าย in Thailand. Yes, you see. ลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หงแดงลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับกับรังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนตัวผมขอฟันธงคู่ลิเวอร์พูลก่อนเลยว่า หงแดงแรงฤทธิ์นะครับผม บุกไปจักรจี้เบอร์ลี่สามประตูต่อศูนย์นะครับผมเป็นเอ่อโมเมดซาร่าแล้วก็ฟลอเรียนเวียตนะครับทำประตูได้จากแอสซิสต์ของเจอรี่ฟิมปงนะครับและปิดท้ายด้วย super sub ครับอเล็กซานเดอร์อิซักลงมาโหม่งท้ายเกมแมนยูซิตี้ผมว่าเอ่อ I think for Inter fans, yeah, football, we talk about football. uh, for Man City, I think they have a lot of like um, player injured, and Manchester United, I think they have new goalkeeper, right? But.
The new keeper to first lineup. I think the first will be Bayindir, and I think the striker will be Sesko now because because like Matheus Cunha is like have a injured from the international game, right? And City have a lot of injury too. But when Man- Manchester United see face the Manchester City, always not bad at all. And yeah, I think it will be tie. Yeah, I, I think we will tie. I love Man City, but come on, I think it's will be tie. But if City win, I think it's okay. What is cat right here? Happy birthday ครับ มีความสุขมากๆครับ Despa We talk about player, right? What about player bias? Uh, my bias is wait, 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 wait. Uh, some fans like give me like this, this, this stuff. Ah, uh, ooh, I think it's the same, same hairstyle. Come on. แล้วก็ for ใครที่ถามว่าได้ไปคอนเพลไหมนะครับ uh, for who asking uh, to see me at play concert in Thailand มีบัตรแล้วจ้า กดเองจ้า ไม่ได้กดเองแต่ว่าให้พี่กดให้จ้า ไงล่ะ ไม่ธรรมดา My bias is because I think I don't have that like target bias, but I do like now nowadays I do like Jackson and J B and Bam Bam. Uh, I'm very excited to, about Bam Bam comeback. I think I see Bam Bam like post us a little bit spoil about uh promote like to do like the promote with some YouTuber that I really like, like Ohana or like a lot of creator. Yes. พี่ตุ้ยอยู่กับใคร อยู่กับพ่อแม่ครับ เห็น teaser ไหม เห็นแล้ว โอ้โห โคตรจะแบบ ครั้งล่าสุดที่ hype อันนี้ก็คือ ไม่หมายถึงว่า feel เพลงประมาณนี้ที่ฟังแล้วรู้สึกแบบชอบก็คือ Standing Next to You ของพี่จองกุกอะแล้วก็แบบพอฟังนี้แล้วรู้สึกว่ามีกลิ่นกลิ่นอยู่ แล้วแบบวู้แบบแบม แล้วไทม์ไทย พี่ไทม์ไทยเขาเฟี้ยวอยู่แล้วเป็นหนึ่งในไอดอลนะครับ มัน beatbox ที่ผมคิดในนี่ดีกว่า routine ผม ใน ไอ จี อ่ะ I falling, falling, I falling, falling เพื่อพิสูจน์ว่าทำได้จริงไง แต่จำไม่ค่อยได้แล้ว Falling, falling, fall in love with you Fall in love with you. A million of heart. Fall in love with you. ขอบคุณล้านหัวใจครับ พอแล้วพอแล้ว ไม่ร้องไม่ใช่บังเอิญดีกว่า แต่ว่าร้องเกือบทุกครั้งในไลฟ์เลยทุกคนแบบว่าไม่เบื่อหรอ คือผมว่าไม่เบื่อแล้วนะครับเพราะว่าเพลงคือร้องเพลงเนี่ยผมชอบมากๆ วันนี้ร้องเพลง LYKN ไปแล้วร้องเพลงวิลเลียมร้องเพลงพี่วินด้วยเนี่ยโอ้โห แน่นอนผมจำคอร์ดไม่ได้ อยากฟังเป็นแนวไหนกัน ไม่ใช่บังเอิญอะ What kind of music genre like uh, do you like? แนวนอน โอ้ยโคตรจะเลิศอ่ะ คนที่ตอบแนวนอน แนวตั้ง แนวนอน แนวนอนนี่คือ คุณเข้าไลฟ์มาถูกคนแล้วโหพูดเลยว่า ขอบคุณมากนะครับที่ พี่เป็นใครคะ นี่เราโอ้โหเม้นแบบนี้แหละที่ต้องการนะครับ ลองแล้วไม่ถามแล้วลองเลย น่ารักน่ารักเล่น การที่ใคร ได้พบใครสักคนเหตุผล เอางี้อย่างงี้ ผมอยากให้ทุกคนนะ ร้องเพลงนี้ ด้วยกัน ไม่ต้องถ่ายคลิปตัวเองก็ได้เพราะทุกคนดูดูผมอยู่ใช่ไหม แต่อยากให้แบบว่า ทุกคนช่วยกันร้อง นะ ถ้าวันนั้นไม่เจอคงไม่มีวันนี้ วันที่ได้รู้จักคำว่ารัก ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน จะไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์ ที่เราเดินทางมาพบกันมันคือเรื่องราวเหมือนร้อยพันที่ฉันมา ถูกกันเอาไว้ไม่ใช่มันงาน ดีใจที่ทุกคนชอบจริงนะครับเพลงนี้เราก็ชอบมากๆอย่างน้อยก็ไม่ปิ้นเพลงตัวเองแล้วกัน โอ้ยวันนี้LYKN in the Roll ของน้องเลโก้เหรอ จริงเหรอ คือผมบอกเลยว่าเป็น vlog ที่ยาวนานมาก แล้วก็ผมว่าน่าจะสนุกมากนะครับ คือของผมก็งงเลยว่าทำไมของผมมันแบบไม่นาน คือผมว่าผมก็แบบ เอ้ยหมายถึงว่าทำไมของผมมันนาน ผมว่าผมก็ถ่ายไม่ได้เยอะนะ แบบคลิปก็ไม่น่าจะนาน ตอนแรกนึกว่าคลิปผมจะแบบห้าสิบสิบนาทีอะไรเงี้ย อืม นึกว่าจะไม่นานมากนะ เราจะไม่ reaction นะครับ เพราะว่าถ้าอยาก reaction รอพี่ฮงมาไลฟ์เดี๋ยวพี่ฮง reaction ให้นะครับ นี่นี่ไม่ไม่ทับทาง อุ้ยนี่ของน้องเลโก้ on แล้ว LYKN in the Roll Lego Day Off นะครับ ความยาวห้าสิบสามนาทีหูโคตรยาว ของผมกี่นาทีเนี่ย พอๆกันอะไรไหม ของผมสี่สิบเอ็ดโอ้โหเลโก้ยาวสุด แต่เลโก้ถ่ายนานมากเลโก้ถ่ายแบบ นานมากหลายกล้องจนกล้องเก่าเปลี่ยนกล้องใหม่อะไรเต็มไปหมดนะครับ นานมากเลโก้แต่ว่าน่าจะสนุกมาก นะครับผม เดี๋ยวลองลองแอบ skip ดู อ๋อมีคลิปที่น้องเรียนเต้น เดี๋ยวแบบ recap สั้นๆ ผมผมยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวจบปิดลงแล้วเราจะไปดูนะครับ อ่านี่พอน้องมีไปเที่ยวด้วยใครอยากดูน้องไปเที่ยวนะครับ น้องแบบอะไรอย่างงี้ ไปทงไปเที่ยวไปเจอเพื่อนๆแล้วแบบ เออสนุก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 อะไรอย่างงี้ เออ อ๋อเคนจิออโต้ ออโต้เคนจินะครับฝากเคนจิด้วยนะครับ ฝากเคนจิด้วย พี่ดาราพี่ดาราฝากเคนจิด้วยนะครับ โอ้ยนี่ดูแค่นี้ก็แบบว่าดูสนุกมากแล้วเนี่ย ไปดูกันได้นะครับ LYKN Official ในช่องเอ่อแอปแดง เซีย กูไม่ได้ spoil น้องไปเที่ยวดูขึ้นอยู่แล้วตั้งแต่ปก ผมอยากร้องเพลงของ พี่ชายของผม เป็นเพลงที่ผมชอบมาก ซึ่งเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆนะครับ อืมแล้วเสียงประมาณนี้ดูกันว่าร้องแล้วจะปิ้นไหม <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกว่ารักจบลงเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด หาคอร์ดก่อนนะ หาคอร์ดก่อน รอแป๊บนึงนะ หาข้อก่อน ผมพิมพ์ผิด ฮ่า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  อืมอืม ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ผิดอันอืม อ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่า โหลดอยู่ครับเน็ตไม่ค่อยดี เออ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ กินข้าวหรือยังอุ้ยทุ่มหนึ่งแล้วเด็กแป๊บนึงก็ไปแล้วเนี่ย ทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มแล้วนะ คือเน็ตผมมันไม่โหลดอะมามามา
ฉัน นั่งมองดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า แม้จะมีดาวอยู่สักกี่ล้านไม่เห็นดาวใด ไม่เห็นดาวใด จะไม่สนใจ
เพลงพอนะอยากให้ทุกคนไปฟัง
แม้มันจะนานที่เราจากลาแม้ใจนี้เจอใครๆผ่านมาไม่เห็นมีใคร จะไม่สนใจ คิดถึงเธอคนเดียวแค่นั้น เหมือนว่าโลกของฉันนั้นมีแค่เรา เหมือนว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เหมือนว่าไม่มีเธอก็มีแค่ความเหงาไม่เคยจะเริ่มใหม่ เดินทางไกลเท่าไรก็ยังที่เก่าใจมันไม่เคยเป็นภาพเราฉันนั้นทำได้เพียงมองที่ดาวดวงดาวคิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิมลองเปิดใจเท่าไรก็เป็นเรื่องเก่า พยายามเท่าไรก็เสียเปล่าเพราะว่าฉันนั้นรอรอแค่ดาวดวงดาวและไม่เคยต้องการ ให้ใครแทนที่เธอ ก็ไม่เคยเข้าใจ ไม่ว่าจะนานเท่าไรก็ไม่เคยมีใครที่จะเข้ามาเป็นความทรงจำใหม่ๆแม้ว่ามันจะเจ็บฉันก็เลือกจะเจ็บเพราะฉันเลือกจะเก็บเธอไว้ เหมือนว่าโลกของฉันนั้นมีแค่เรา เหมือนว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เมื่อผมไม่มีเธอก็มีความเหงาไม่เคยจะเริ่มใหม่ พร้อมกัน เดินทางไกลเท่าไรก็ยังที่เก่าใจมันไม่เคยเป็นภาพเราฉันยังทำได้เพียงมองที่ดาวดวงดาว คิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิมลองเปิดใจเท่าไรก็เป็นเรื่องเก่าพยายามเท่าไรก็เสียเปล่าเพราะว่าฉันยังรอรอแค่ดาวดวงดาวและไม่เคยต้องการ ให้ ใคร ใครแทนที่ เธอ Shout out to ณนนท์กลพัฒน์ผู้ชายที่หล่อเท่ที่สุดในใจผม Like you หนึ่งขวบแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you to like you นะครับ ก็ขอให้ like you มีความสุขมากๆ แล้วก็ ขอให้อยู่เป็นความสุขของทุกคนไปนานๆ อยู่คู่ LYKN นะครับ ไปนานๆ อยู่คู่วิลเลียมและโกนันฮงตุ้ยไปนานๆนะครับ ใช่แล้วอุ้ยนี่อะไรอ่ะ มันให้ผมต่ออ๋อมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนวันนี้อยู่นานเกินไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ว้าว no วันนี้เป็น bad day ของผมเลย ผมต้องไป กู้ กู้ ความ happy กลับมา แต่ว่าได้มาเจอทุกคนอย่างเงี้ยคือการกู้ความ happy กลับมาแล้ว มีความสุขนะครับ ได้มาเจอทุกคน ก็ ก่อนจะไป มีความสุขมากนะครับทุกคนก็ อยากให้พักผ่อนเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ฝนตกต้องใช้ร่ม แต่ว่าถ้าเธอก้มเนี่ยระวังสมูเตก็ สำหรับใครที่อยากให้ spoil คอนเสิร์ตผมบอกเลยว่า คอนเสิร์ตของ LYKN เนี่ย